รัดคอ นะ ดึงไปข้างหลังเล็กน้อย ดึงไปข้างหลังเล็กน้อย โทษนะ
อืม
control ให้อยู่
ครับ
ปึ๊บ แล้วล็อกอีกข้างล็อก
ต้องดึง
ใช่เห็นไหมเป็นต้น
อืม
ทีนี้ล็อกให้ดีปึ๊บกดข้อศอก
อืม
เห็นไหมจะทำแบบเมื่อกี้ยากละยืนฐานยืนให้ถูกต้อง
ครับ อืม
เห็นไหมไปยากละทีนี้จะมุดก็ไม่ได้ละ
อืม ไม่ได้ละเออต้องเกรงแขนก่อน
หมดสิทธิ์เพราะฉะนั้นโอเค
ครับ อืม
เห็นไหมอันนี้พอไปสู่ในรูปแบบของการล็อก
อืม
นะ
ครับ
เป็นต้นหรือไหลเข้าไป ต้นหรือไหลเข้าไป นะ ไปต่อที่หน้าค้างไว้นะ
อืม
โอเค ขึ้นมา ลองล็อกใหม่ ปึ๊บ โทษ
ไม่เป็นไรครับอืมนี่แหละ
ไม่ได้เบรกไว้ปึ๊บ
นี่แหละ
control ปึ๊บโอเค
ต่อสู้กันล็อก
ใช่ จากจุดเดิมนะค้างไว้
อืม ครับ
นะ ค้างไว้
โอ้ โอ้โหปวดหลังอีก
จริงผมจะทำ armbar
อ๋อ
ก่อนที่ไป armbar ก็เอาครึ่งทางก่อน
ครับอืม
นะ ครึ่งทาง
อืมโอ้
มาแบบสไตล์ของเรา
อืม หักข้อเออ
นะ
ครับโอ้ อืม
หรือปึ๊บ ให้จบ
ของเราอีกอืมอืม
ป้องกันการดัน
อืมอืมอืม
นะ ใช้ตัวช่วย
โอ้โอ้ย
โอเค
โอ้ครบ
ต่อยอดให้มันจบจาก
ท่าเดียว
ท่าเดียวแต่ให้แล้วคำถามที่ว่าให้ครูอย่างนี้ทำยังไงก็ทำประมาณนี้
อืม
ทีนี้อธิบายให้ฟังเพื่อที่มาไปสอนน้องๆได้
อืม อืมครับ เนาะ ครับได้
จากการรัดแบบธรรมดาใช่ไหมยังไม่ต้องแน่
อืม อืม
การรัดแบบธรรมดา
ครับ
เราสามารถที่จะ
อยู่ได้อืม
control ได้หรือแนวหรือหัว
อืม
จะมาล็อกหัวอย่างเงี้ย ในลักษณะเอามือสอดเข้าไปสอดแขน
อืม เออเนี่ยแหละครับ
อย่างเงี้ยเป็นต้นผมจะเริ่มหายใจไม่ออก
อืม
โอเคนี่คือเขาล็อกเริ่มดีแล้วแต่ถ้าให้ดีคือต้องกดตรงนี้
อืม
แล้วทิ้งน้ำหนักตัวลง
อืม ครับ
ก็จะล็อกได้สมบูรณ์ขึ้น
อืม
ทีนี้
ครับ
นฤมลน้องช่วยถ่ายให้หน่อย
มีหมดน้องจะ
เป็นต้นใช่ไหมเพราะเวลาอันนี้
ครับ เนี่ยแหละครับมันจะบีบมันจะพับศอกลงมาอืม
ใช่ครับคือเขาจะไล่ในการรัดเอาปล่อยอันนี้ก่อน นะไล่ นะไล่รับ step ฟึบพอเราจะแก้อันนี้เขาก็จะไหลไปอันโน้น
อืม อืม อืม
เพิ่มความรู้เอามือสอดไปลึกๆแล้วกดข้อศอกของตัว
อืม
เป็นต้น
ครับ
นั่นแหละอันนี้พอผมจะแกะอันนี้พี่อำนาจกดอันนี้ลุก
อืม
นะ แป๊บเดียวผมจะหลับ
ครับ
แน่เริ่มหายใจไม่ออกแล้ว
อ่า
เริ่มตามัว
อืม
นะ เพราะฉะนั้นในส่วนของการแก้ในแบบอันนี้
ครับ ครับ
นะครับ แค่ดูว่าเขาดึงไปทางไหน
อืม
อย่างอันนี้เขาก็ต้องดึงเข้าหาพี่อำนาจเห็นไหม
ก็ต้องดึงมาหาเออ
ใช่ เราใช้ประโยชน์จากการดึงของเขาเอาพี่อำนาจรัดใหม่ให้น้องถ่ายรูป กดอันนี้พอผมแกะอันนี้กดอันนี้ แล้วทิ้งน้ำหนักตัวลงมา โอเค
อืม
ทีนี้มาถึงวิธีแก้
ครับ
ยืน สมมติลากลองลากผมไปข้างหลัง ถ้าเขาลาก ต
อืม
ามไปเลย
อืมครับ
เห็นไหมอย่าไปไม่ต้องไปกด
อย่าไปฝืนเออ
ใช่ทีนี้เห็นไหม
ครับ
อันนี้มันจะหลุดแล้วแต่ว่าที่เหลือเราก็ต้องเล่นงานเขาเดี๋ยวน่าจะจับขาลองแตะดูดิเห็นไหมเขาจะแตะขาเราได้
อืม
เห็นไหม
อ๋อเราก็จะ
ใช่ที่เหลือก็เล่นงานได้อ่ะป้องกัน
อืม
การตอบโต้ เห็นไหมเอามือมาช่วย
ครับ อืม
เห็นไหม
ครับ
เล่นงานหรือป้องกันการตอบโต้
อืม
เห็นไหม
ครับ
หรือเข้าสู่การจับกุม นะเข้าสู่การจับกุมนะก็ได้ control
อืม
ได้เป็นต้น คร่าวๆอ่ะอันนี้คือวิธีหนึ่ง ที่เหมาะสมกว่าการมุดธรรมดา
อืม
ต้องคอยตามก่อน
อืม
นะคอยตามแรงหน่อย ทำได้ดีตอนที่เขาเริ่มรัด
อ๋อ
ทำได้ดีตอนที่เขาเริ่มเข้าเงี้ย พอเข้าปั๊บเห็นไหม
อืม อืม
นะ
อ๋อ
ตอนที่เขาเริ่มเข้าใช่
พอเริ่มรัดก็หมุนเลย
พี่อำนาจดึงจากฝั่งนี้ไปรัดคอใหม่ปึ๊บ นะ
อืม
นะ
อืมครับ
เริ่มรัดเนี่ยจะง่าย นะมันยังไม่แน่นนะครับ
อืม
ทีนี้นั่นคือวิธีแรก ต่อไป รัดเหมือนเดิมนะ รัดเหมือนเดิมแล้วคนนี้มีทักษะการรัดดีขึ้นเห็นไหม
อืม
จะทำแบบเมื่อกี้ไม่ได้ละยากขึ้นละพี่อำนาจยืนให้มั่นคงในลักษณะ ยืนแบบ forward อย่างนี้ อย่างเงี้ยเห็นไหมพี่อำนาจจะ control ผมได้ง่ายเพราะเวลาผมจะไปข้างหลัง พี่อำนาจกดลงได้ใช่หรือเอามือบล็อกหลังผมว่า
อืมจะมี
มา
อืม
หมดสิทธิ์ละจะไปข้างหลังไม่ได้ละ
ครับ
พอผมไม่ไปข้างหลัง นะพอจะแกะตรงนี้
อืม
ใช่
อืม
เป็นต้นอะไรทีนี้จะเปลี่ยนรูปแบบ
ครับ
ไปเพราะมันไปหน้าไปหลังไม่ได้
อืม
นะครับเดี๋ยวจะเปลี่ยนรูปแบบไปด้านข้าง นะไปด้านข้างนะครับขาที่อยู่ข้างหน้าของผม
อืม
เห็นไหม
อืม
เป็นต้น
ครับ
จากกรณีนี้ ผมมีตัวเลือกค่อนข้างเยอะถ้าไปแบบอยู่ที่สุดเลยปึ๊บ
ครับ เออท่านี้แหละครับอืมอืม
นะ แล้วดิ้ง
อืม
แต่ถ้าหากว่า
ใช่เลย
เราไม่มีทักษะในตรงนั้นนะครับก็
อืม
งัดตรงนี้
อืมใช่ครับ
นะล็อกในท่าที่3
อืม
เห็นไหม
ใช่ครับอืม
จะทรมานดีมาก
ดีมากเลยครับมันทรมานดี
แล้วทรมานดีมากก็ไป ไหลไปไหมเรามีอาวุธเราก็
ครับ กดอืม
ปลดอาวุธได้ ไหม แล้วไหลไปขยับมาตรงนี้หน่อย เห็นไหม
อืม
เนี่ยจับท่า
ครับ
ไม่ต้องมีปัญหาในเรื่องของแรง
อืมใช้การจับท่าอืม
เพราะเราใช้ตัว บิดกับตัวเราเลย
ครับ
ดูนะไม่ต้องออกแรงมือแต่ใช้แรงตัวบิด
ครับ โอ้
เห็นไหม
อืมครับ
เราจะไปทางฝั่งโน้น
อืม
นะ จะเจ็บพี่อำนาจยกขาเตะผมหน่อย ถ้าเราไม่ควบคุมโดนแน่ๆ
ใช่ครับ
นะพี่อำนาจยกขา
อ่า
เห็นไหม
โอ้
แล้วปัญหาตรงนั้นจะถูกแก้ไข
อืม
ลองยกขาใหม่
โอ้โอ้ย
ยกมา
เบาๆ
ให้น้องก็ถ่ายภาพเห็นไหมเตะได้อย่างนี้ควบคุมให้มันหายวางลง
อืมอืม ครับ อ๋อ
ปึ๊บไปสู่การ control อันนี้
อืม
control ด้วยข้อศอกเข้าสู่ตำแหน่ง
อืม
นี้
ครับ
เห็นไหมป้องกันการ
อืม
เป็นต้นเอาล่ะเดี๋ยวจะข้าม step ไปสู่การ <coughs> ข้าม step ไปสู่การคร่อมเลย
ครับ
นะไหลไป
อืม
นะครับ อันนี้จำได้ไหมที่เข้าสู่การยิงปืนนะ
เคลียร์ปืนเห็นนะครับท่าสวยครับท่านี้ครับเออ
ใช้ได้ครับถ้าใช้ได้
เออนะครับ
ใช้ได้เหมือนกันแต่เราไม่ต้องเคลียร์ปืนเพราะว่าเราแค่เอามือเรามารัดกับแขนอีกข้างหนึ่ง
อืม อ่า ครับ
อย่างนี้เป็นต้นน้องก็ถ่ายตรงโน้นก็ได้ครับ
ไปถ่ายข้างหน้านะครับ
ตรงโน้น
<laughs> ท่านี้
ถ่ายข้างหน้า
สุดยอด
แล้วเดี๋ยวค่อยเอาไปแต่ง
อืม
เอาไปส่งอาทิตย์หน้าเห็นไหม
เออ
ท่านี้ เรามารัด
อืม
เรามารัดแล้วเคลียร์ปืน เห็นไหม ก่อนที่เข้าสู่การคร่อม
อืม
นะ ผ่อนคลายได้เลย
ครับอืมครับผม
เห็นไหม เป็นต้นก็ใช้
อืม
โอเค
สุดยอดครับโอ้โหแค่
อีกอันหนึ่ง
ยกแค่ยกเตะนี่ก็ <laughs> โอ้โห บิดดู
อันนี้อีกอันหนึ่ง
ครับ
นะครับ เมื่อกี้เราไปด้านข้างใช่ไหม
ครับ
คือไปหน้าไปหลังได้ทีนี้พอเขาเริ่มรัดอันแรก นะครับยังแน่นหรือไม่แน่นมากนะครับ
อืม
ทิ้งน้ำหนักตัวจริงๆก็คือคุกเข่าเหมือนท่านั่งพักแหละ
คุกเข่า
เห็นไหม
อืมอืม
แล้ว
อืม
ไปสู่ step นี้เลยก็ได้ เห็นไหม
อืม
ไปสู่ step เมื่อกี้เลยก็ได้
ครับ
ถ้าหากว่าอยู่ระหว่างทางให้เป็นนี้
อืม
แต่ว่าถ้ามา
จบเลย
จบเลยครับ
อืม คุกเข่าลงมาเลยใช่ไหม
ใช่
อืม
เห็นไหม
ครับ
เดี๋ยวผมจะ ข้าม step นิดนึงเพราะเป็นหน้าตัวใหญ่
ครับ
ดูนะ ก่อนที่ผมจะนั่งพัก
อืม
พี่อำนาจระวัง
อืม
หันหน้าไปด้านโน้นเลย เพราะมันจะเห็นเป็นจังหวะของเท้าผมพอดี
อืม
นะ เดี๋ยวผมจะทำให้เจ็บโดยการโน้ม
โอ้โหถอดล็อกสามเหลี่ยม
ใช่ครับ อันนี้ผมจะ control ตรงนี้ไว้ตรงโน้นไว้นะ
อืม อืม
<laughs> โอเคก่อนเฮ้ยเวลาเราจะไปต่อนะครับ ค้างไว้หันหน้าด้านเดิมเลยหันหน้าด้านเดิม
อืม
อาหารไปด้านโน้นก็ได้เพราะอันนี้ผม
อืม อ๋อโอ้
ใช่ไหม
ย
หนึ่งต้น
อืม
นะ พี่ก็ถ่ายหน่อยเอาท่าสวยไม่ต้องเจ็บ นะ
อืม
โอเคอีกอันหนึ่ง
อืมสุดยอด
อีกอันหนึ่ง
คือหักข้อมือ
คุกกี้อีกอันหนึ่ง
คุกกี้กันนะครับนี่ครับอื
จับมา
ม ตอบโต้อะไรไม่ได้นะครับทั้งล็อกทั้งขาแขน
หรือเอาขามาช่วย
อืม
โอเค อีกลูกดิอีกลูกสิปึ๊บ
อืม อีกลูกอีกลูกอีกลูกมันนี่ครับ อืม อืมสุดยอดโอ้โห แขนเขินถูกพับทับกันหมด
โอเค